วันนี้เราจะพามารู้จักกับ map หาเงิน map ใหม่ใน อี พี หกจุดศูนย์ กันนะครับ นั่นก็คือ dungeon Kunlun นั่นเอง ซึ่งสามารถหาเงินได้ดีทั้งชั้น หนึ่ง ชั้น สอง เลยนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ไม่ต้องลุ้นของ rare ให้เมื่อยครับ แค่ยิงของขยะทั่วไปเนี่ยก็กำไรแบบนอนกินแล้วครับผมอ่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามไว้นะครับ ยังไงฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวคลิปดีๆแบบนี้มีมาอีกแน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นกับเพื่อนก็สามารถแชร์คลิปไปให้ดูได้นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมอ่ะตอนนี้ผมก็อยู่ที่เมือง Kunlun นะครับ วิธีการมาที่นี่นะครับก็คือซื้อ warp จาก เอ็น พี ซี ท่าเรือนะครับบริเวณขวาล่างสุดของ map อัลเบอร์ตานั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าซื้อตรงไหนนะครับ เขาจะคิดค่ามาเนี่ยหนึ่งหมื่นเซนีนะครับ เวลานั่งเรือมาที่เมืองนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าซื้อ warp จากตัว priest หรือว่า acolyte ที่ขายในเมืองเนี่ยก็ได้เช่นกันนะครับ เขาจะขาย warp อยู่ก็สามารถ warp มาตรงนี้ได้เลย แล้วก็เนื่องจากว่ามันเพิ่งอัปเดตเข้ามาเพียงแค่วันสองวันแรกนะ คนมันก็จะเยอะแบบนี้นั่นเองนะครับ map นี้นะแนะนำสำหรับคนที่เลเวลสัก เจ็ดสิบ ขึ้นไปนะ monster ค่อนข้างจะตีแม่นแล้วก็ตีไกลนะครับจะไม่เหมาะสำหรับสายที่ตีใกล้สักเท่าไหร่ แต่จะมาก็มาได้นะ แต่ว่าสายตีไกลเนี่ยจะได้เปรียบกว่าหน่อยนะครับ เรื่องของระยะการยิงอะไรแบบนี้ แล้วก็เลเวล เจ็ดสิบ ขึ้นไปเนี่ย flee เนี่ยแนะนำว่าให้สูงหน่อยนะครับผมอย่างน้อย flee ควรจะ สามร้อย บวกขึ้นไป เพื่อที่จะได้ไม่โดน monster ตบง่ายเกินไปนักนั่นเอง แล้วก็ถ้าสำหรับว่าใครที่จะเอาธาตุมานะแนะนำเป็นธาตุไฟ เพราะว่า monster ที่นี่แพ้ไฟนะครับทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ hunter ก็เป็นธนูไฟแล้วกันนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมตัวมาก็อย่างที่บอกครับมีแค่ flee สามร้อยนะครับแล้วก็ความเร็วในการยิง damage อะไรอย่างเงี้ยสักเล็กน้อยก็ได้แล้วครับ ซึ่งถามว่าราคาของที่นี่นะครับมีอะไรบ้างที่ดีๆนะครับผมหลักๆเลยนะครับก็จะเป็นรังผึ้งนะครับผมรังผึ้งเนี่ยจะ drop เรียกได้ว่าง่ายมาก แล้วก็ขยะชิ้นต่างๆนะเห็นว่าพ่อค้าที่เขารับอยู่นี่นะจะมีราคาที่ค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะครับหรือว่าเราจะเอาไป โอ ซี เองก็ได้นะครับและอย่างหนึ่งที่ดีเลยก็คือไม้ผีนะอันนี้ตอนนี้จะรับถูกหน่อยเพราะว่ามัน drop ง่ายจริงๆนะสำหรับที่นี่นะครับเขาก็จะมารับไม้ผีรับรังผึ้งอะไรแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็มีน้ำผึ้งด้วยนะครับอ่าก็ของทุกอย่างเนี่ยเรียกได้ว่าถ้าคุณกดหนึ่งกรัมในครึ่งชั่วโมงเนี่ยการันตีว่าได้เงินเกิน สองสาม แสนแน่นอนนะแล้วของ rare เนี่ยก็จะมีพวกการ์ดหมีดำการ์ดต้นไม้นะครับหรือว่าจะเป็นการ์ดของ buddy butterfly อะไรแบบนี้นะถ้าใครขึ้นไปชั้นสองเนี่ยไปยิงลุงขี่เมฆเนี่ยลุงขี่เมฆเนี่ยแนะนำเลเวลแปดสิบเก้าสิบบวกเลยยิงแม่นมากแล้วยิงไกลด้วยนะครับตัวนั้นก็จะ drop ชีสนะครับชีสก็เอาไป โอ ซี ขายได้ราคาดี แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะอยู่แค่ชั้นหนึ่งนี่แหละ แล้วก็จะมี priest แต่งงานเอาไว้โยน เอส ซี เข้าไปเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลแล้วก็ออกมานะครับ คือมันไม่มีของ rare มากที่มันแบบ rare ว้าว drop มาทีเดียว ห้า เอ็ม สิบ เอ็ม แต่ว่ามันเป็นขยะที่ราคาโอเค คงที่ คือคุณแค่ลุ้นขยะเนี่ยคงที่เนี่ยกำไรแน่นอนนะครับ สองสามแสนต่อหนึ่งกัมเนี่ยได้แน่นอนนะครับ แล้วกัมตอนนี้ก็เฉลี่ยประมาณหลักประมาณ สี่หมื่น ห้าหมื่น ประมาณนี้ต่อหนึ่งกรัมนะ ต้นทุนอะไรต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ถึงแน่นอน คือการันตีกำไรแน่นอนนะครับ แล้วถ้าใครดวงดี drop รังผึ้ง drop ไม้ผีเยอะๆหน่อยเนี่ยก็อาจจะได้ถึง สามถึงสี่ แสนต่อหนึ่ง bubble gum เลย ถ้าการ์ด drop ก็เรียกได้ว่าเป็นกำไรไปอีก เพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ยกำไรแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศกันสักหน่อยละกันนะครับ ก็ตัว dungeon เนี่ยก็จะอยู่บริเวณด้านบนนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกันสักหน่อยอ่าเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างดึกพอสมควรนะ ก็คนก็เลยอาจจะไม่เยอะมาก แต่ก็ยังเรียกว่าเยอะ เยอะสุดๆอยู่ดีนะครับ อ่า ฟรีผมก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย นะครับผมกด Blessing กดยาเร่งกดอะไรเนี่ย Attack Speed เซตฮันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะ status กับของก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่านี่นะครับก็ของที่ drop เนี่ยจะไม่ค่อยเก็บกันสักเท่าไหร่ ลูก Solid Piece เนี่ยราคาค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือถ้าเอานักธนูที่มี skill ทำธนูเนี่ยมานะครับก็จะสามารถที่จะ craft เป็นลูกธนู curse ได้เอาไว้อ่า Arrow Shower ใน Guild War อะไรอย่างนี้ก็ได้นะแต่ที่นี่เขาจะไม่ค่อยเก็บกันส่วนใหญ่เนี่ยครับเขาจะเก็บไม้ผี หรือว่ารังผึ้งอะไรแบบนี้กันมากกว่านะอะไรอันนี้ไม่เก็บไม้ผีแล้วเนี่ยขอเวลาเก็บไม้ผีแป๊บนึง อ่าแล้วก็ตัวระหว่างที่เราเก็บไม้ผีนี่นะฮะหมีดำก็ยัง drop รังผึ้งง่ายๆอีกด้วยนะที่นี่คือ drop ดีมากนะฮันเบิลจะชอบที่นี่มากเลยนะครับ นี่นะแล้วคือหมีดำนี่คือตายง่ายมากนะครับ Solid Piece ก็ขายได้ราคาขยะของหมีซิปเซิร์ฟทุกชิ้นเนี่ยมีราคาหมดเลยนะฮะอ่าอันนี้ผมไม่ได้กดกำนะฮะแต่ว่าตอนที่ผม stream เนี่ยผมกดกำนะแล้วผมก็ยิงไปด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะแล้วก็ Buddy Butterfly เนี่ยก็อาจจะโหดนิดนึงนะก็แต่ว่าการ์ดเนี่ยมีราคาอยู่นะครับผม อ่านี่ขยะขยะอะไรพวกนี้จะเห็นว่าคนไม่เก็บขยะกันเยอะมากเลยนะขยะหนึ่งเนี่ยการันตีร้อยบวกแน่นอนเห็นมีแบบคนมาไล่กรีดเก็บขยะกันอยู่เยอะเหมือนกันนะนี่นะครับรังผึ้งก็จะ drop ประมาณนี้นะ monster เนี่ยจะมีความโหดอยู่ระดับปานกลางเลยแต่คิดว่าถ้าเลเวลเจ็ดสิบบวกเนี่ยสามารถที่จะสู้ได้สบายนะครับแล้วสังเกตบริเวณ minimap นะครับจะมีแบ่งออกเป็นสองฟากใช่ไหมฟากซ้ายกับฟากขวาถ้าใครเอาพระส่วนตัวมาด้วยเนี่ยผมแนะนำให้ไปฟากขวาเพราะว่าฟากซ้ายเนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งที่ hunter กับ พระที่เขาแบบมาโยน เอส พี ให้กันอะไรอย่างเงี้ยจะมาอยู่จะมาสิงอยู่ฟากนี้กันเพราะว่าเขายิงจน buff หมดก็ออกไปเอา buff ออกไปโยน เอส พี ข้างนอกหน้า warp กันเพราะฉะนั้นเขาจะแห่กันอยู่ฝั่งซ้ายกันซะเยอะนะครับจะเห็นว่าสายตีใกล้เนี่ยลำบากนะกว่าจะยิงได้ตัวหนึ่งอะไรอย่างงี้นะและนี่ผมก็ drop ไม้ผีมาหนึ่งอันแล้วนะ drop ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวนะไม้ผีราคาตอนนี้ก็เลยเหลือแค่พันเดียวแล้วตอนนี้หวังจากรังมากกว่านะรังก็ drop ง่ายนะครับตัวทั้งตัวต้นไม้นี่ทั้งตัวผึ้งนะฮะแล้ว monster ก็แพ้ไฟหนักมากนะถ้าคุณหาอาวุธธาตุไฟเนี่ยรังไม้ผีตกแล้วแล้วก็อย่างที่บอกใครแนะนำว่าถ้ามี priest ส่วนตัวก็ไปฟากขวาดีกว่าฟากขวาก็จะคนน้อยกว่านะครับแล้ว อี เอ็กซ์ พี ที่นี่ก็ดีอีกด้วยตอนนี้มันมีกิจกรรม monster คูณสองอยู่นะครับทำให้อ่าคนตอนนี้ก็เยอะมอนก็เลยเยอะก็ยังโอเคอยู่นะครับเนี่ยถ้าอยู่ถึงหนึ่งกรัมเนี่ยรับประกันว่ากำไรแน่นอนซึ่งใน stream นะครับเราได้อยู่ที่นี่เนี่ยประมาณสี่สิบห้านาทีนะครับสี่สิบห้านาทีแล้วผมก็เอาพ่อค้าไป โอ ซี ขยะขายเนี่ยได้เงินตอนท้าย stream เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น นะครับเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วก็ตีกลมๆไปว่า สี่แสนละกันนะครับสี่สิบห้านาทีได้มา สี่แสน ก็ตกสิบนาทีละแสนนะโดยประมาณอันนี้คือเฉลี่ยแล้วนะนะก็ลองไปดูกันแล้วกันนะครับว่าคุณจะได้ประมาณไหนนะครับถ้าเกิดเป็นฮันเบิลเนี่ยจะได้มากกว่าผมอีกเพราะว่าผมเป็นฮันนกนะแล้วก็เป็นนกผสมด้วยนกก็จะไม่ได้ออกแบบรวดเร็วมากนักก็ค่าเฉลี่ยอาจจะน้อยกว่าฮันเบิลเยอะอยู่พอสมควรนะครับอันนี้ใครอะไรได้อะไรเท่าไหร่ก็ลองมาคำนวณดูนะครับผมแล้วถ้าใครจะขึ้นไปชั้นสองนะก็สามารถขึ้นได้ที่ warp จุดแดงด้านบนได้เลยนะครับขึ้นไปก็จะเจอลุงขี่เมฆนะบอกเลยว่าโหดมากนะลุงขี่เมฆที่โหดมากก็ไปยิงให้ดูเป็น sample นะฮะตอนนี้คนกำลังเยอะเลยเพราะว่าเพิ่งมันเพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็ ขยะทุกชิ้นเนี่ยราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บวกเลย ถ้าเอาไป โอ ซี เนี่ยก็แตะๆสองร้อยเลยนะขยะแต่ละชิ้น แต่ว่าไฮไลท์ของมันก็คือเจ้ารังผึ้งนั่นเองนะครับที่ โอ ซี ได้ถึง สี่พัน กว่าเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบในการหาเงินแบบว่าไม่ต้องลุ้นของ rare มากอะ่ะยิงเอาขยะไปขายก็กำไรการันตีแล้ว อารมณ์ประมาณแมกมานะแล้วมีของ rare ให้ลุ้นแบบนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย map Kunlun เนี่ยผมแนะนำมากๆเลยนะครับเป็นที่หาเงินได้ดีแน่นอนอ่าใครไปหาเงินได้เท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยนะครับว่ากำหนึ่งคุณได้สักเท่าไหร่ผมอยากจะรู้เหมือนกันนะครับผมและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามไว้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเอาแหล่งหาเงินดีๆมาให้อีกครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย